ป๊าด ฮวกน้อย เนาะ โอ๊ยตาย ฮวกน้อยพี่น้อง ฮวกน้อยหลายหลาย
มื้อนี้ยายไปสอนฮวกอีกแล้วพี่น้องหมานอยู่ ฮวกเขียดน้อย
ป๊าด งามเนาะ
พี่น้องคลิปนี้ยายสิพามาเอาขี้ฮวกออกฮวกน้อย
เอาขี้ฮวกไหมพี่น้อง ขี้ฮวกน้อย
ใส่ฮวกออก
ฮวกเขียดน้อยเด้อจ้านี่มันตัวน้อยน้อยหนึ่งนี่ คันเราสิมาบีบ คันเราสิบีบออกนี่มันบ่ออกแหม เราต้องเอาไปลวกน้ำร้อน ยายสิพามาเฮ็ดจ้า ผู้ใด ผู้ใดได้เขียดน้อยมาจั่งซี้ก็เฮ็ดคือยายนี่เด้อจ้า เราค้างน้ำให้น้ำเดือดเดือดจั่งซี้เด้อจ้า แล้วเราก็เอาฮวกมาจุ่มเลยจ้า เทใส่แล้วก็ยายก็สิห่อนจั่งซี้ ห่อนห่อนไปเรื่อยเรื่อยจ้า จนกว่าขี้ อั่น ขี้ฮวกเราสิออก น้ำเดือดเดือดร้อนร้อนเลยเด้อจ้า ฮวกกบเฮ็ดจั่งซี้บ่ได้เด้อจ้าพี่น้อง ฮวกกบเราต้องบีบออก อันนี้ฮวกน้อยคันเราบีบก็บ่ได้มันน้อยโพด ยายก็เลยเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ จ้ะยายมันขี้ออกแล้ว ยายเลาเอาแล้วส่ำนี้ เราก็มาล้างน้ำสะอาดจ้า
พี่น้องขาวจุนพูนอยู่นี่งามอยู่นี่ ขี้มัน
ขี้ออกเบิดเด้อจ้านี่
ขี้มันออกแล้วนี่
ขาวจูนพูนเลยบัด กินได้เอาไปเฮ็ด เอาไปหมก เอาไปแกงได้จ้า นี่งามบ่พี่น้อง ยายลวกแล้วล่ะจ้า ได้ออกมาแบบนี้ล่ะพี่น้องขาวงามบ่ ขี้ออกเบิดแล้วเด้อจ้านี่ บ่แหงพร้อม เราไปเฮ็ดกินเลย บ่แหงงามเอาไปหมก หมกหม้อ หมกใบตองหอมหอม ตัวน้อย ตัวน้อยน้อยฮวกเขียด งามบ่แหง
เขียดหน่อยเนาะ
เฮ็ดได้เลยเด้อจ้า เฮ็ดตามคือยายได้เลย ผู้ใดได้ฮวกมา ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า